ใจทุกหน่วยงานนะฮะ ที่เหนื่อยยาก เราเป็นข้าราชการเนี่ย คนอื่นเขาอยู่ใจในการทำงานนะ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับทางท่านหัวหน้าหน่วยคณะกรรมการของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราได้มีการรณรงค์แล้วก็เป็นวันที่เรามาสรุปในเรื่องของงานนะครับ เป็นการปิดศูนย์ด้วย ก็ในช่วงของ เจ็ด วันนะครับที่ผ่านมาซึ่งเราได้ใช้ชื่อรณรงค์ว่าสุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นเนี่ย มากนะครับและบ้านเราปีนี้เท่าที่เดียวจากบ้านของไทรโยคทองผาภูมิสังขะปริมาณรถก็เยอะนั่นแหละครับเราก็คงมาดูนะครับว่า เกิดกันเนี่ยรถที่เกิดอุบัติเหตุมากก็กลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ใส่ในเรื่องของความรู้การฟังให้การปัญหาเกิดครับขับเลนหายไปหนึ่งเลนแล้วรถพ่วงที่วิ่งมาอยู่เขารู้ไหมครับว่าเขาอะเขาขี่รถพ่วง สถานะเหมือนรถยนต์หนึ่งคันไปซ้ายเพื่อที่จะจอดซื้อของจะต้องทำอย่างไรได้บ้างนะครับอำเภอที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องมองครับอย่าไปมองอยู่แค่แขวงการทางหรือกรมทางอย่างเดียวก็ไม่ใช่ที่นะครับอันนี้เป็นหนึ่งที่เราคงต้องต้องมองเห็นนะครับว่าประมาณนี้นะครับ และส่วนหนึ่งครับในเรื่องของการ กู้ชีพและกู้ภัยนะครับทำได้ดีทำได้เร็วนะครับแก้ไขปัญหาได้ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรามองแล้วก็คงต้องประมาณนั้นไม่เป็นไรนะครับก็คงมองดูว่าเหตุที่เกิดเราก็คงทำเท่าที่ดีที่สุดละนะครับแล้วก็คงต้องหาทางแก้ต่อไปแต่อย่างไรก็ดีในเจ็ดวันนั้นเราคิดว่าในเรื่องของรัฐ